นี่ค่ะทุกคน นี่ ยำขนมจีน มาทำยำขนมจีนกันนะคะเพื่อนๆ เตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่พริกลงไปนะคะ ผงนัว ที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำปลาร้า บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ มะนาวใส่เท่าที่มี เพราะว่า มะนาวหมด <laughs> เหลือลูกเดียว ให้เหลืออีกกลีบนึง คนให้เข้ากันนะคะ ขอสวมถุงมือนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการขยำ ประมาณ 2 จับ 2 จับกว่าๆ <laughs> หลังจากนั้นเราจะใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ผักชีฝรั่ง ถั่วฝักยาว ปลาทู หมูยอ <laughs> แล้วก็ขยำ ต้องใช้มือขยำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าใช้ทัพพีแล้วมันไม่นัว มันไม่เข้ากันนะคะ เรามีหั่นพริกขี้หนูใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ น่ากินไหม ไม่ต้องชิมแล้วนะคะ รสนี้ อร่อยแน่นอน กินได้เลย นี่ ง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ ปลาทูก็ซื้อที่ทอดแล้วเนาะ มันก็เลยไม่ต้องมาเสียเวลา น่าทานไหมคะ สีสัน รสชาติไม่ต้องพูดถึง อร่อย <laughs> มาตักใส่จานกันนะคะเพื่อนๆ ตักใส่จานเลยค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ